วันนี้คือวันที่ เก้าสิบเก้า ของ ใช่ ของ Minecraft ของ หนึ่งร้อย วันผมเอง ที่ผมเล่นมา หนึ่งร้อย วัน ก็น่าจะเล่นต่อเรื่อยๆ แค่ถ่ายวิดีโอไว้อาจจะไปลงคลิป โอ้ย น้ำมูก ก็ไม่มีอะไรมากก็ถ่ายไว้เป็นความทรงจำเล็กน้อยๆก่อนที่ถึงวันที่หนึ่งร้อยเพื่อต้อนรับวันที่หนึ่งร้อยหนึ่งก็วันที่หนึ่งร้อยมาดูกันว่าผมได้ทำอะไรไปบ้าง วันที่เก้าสิบเก้าผมได้ไปหาพวกต้นซากุระมา มาต่อเติมบ้าน พร้อมกับทำแท่นบีคอน กับบ้านที่ผมเอ่อไปแย่งชาวบ้านมา และนี่คือที่ผมทำไว้ เพื่อต้อนรับวันที่หนึ่งร้อยของ Minecraft ของผมเอง ก็มันก็ไม่ได้หรูเลยมากอะแถมผมเอานั้นออกก็ไม่ได้ด้วยไอเนี่ยไอเบต้ามันขึ้นบนหน้าจอเนี่ยผมเอาออกไม่ได้ไม่รู้วิดีโอออกหรือซ้ำงั้นก็ที่เหลือก่อนที่จะมันถึงร้อยก็มาปักไฟรอบๆแล้วกัน มาเริ่มปักไฟเรื่อยๆก็นี่ก่อนไปจะปักไฟก็มาดูภายในตัวบ้านก่อนก็จะเป็นแค่นี้กล่องใน Ender Chest ก็เนี่ยประมาณเนี้ยของก็จัดไม่ไปเรียบร้อยเนาะเอ้ยเอ้ยอันนี้ก็มีเอาถ่านมาอุ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าทำห้องใต้ดินดีกว่าวันที่หนึ่งพันหนึ่งทำนี่แหละเนี่ยเฮ้ยไม่ได้หรอเฮ้ยไม่เหมือนในจาว่าเลยไปไปปักท็อตกันเดี๋ยวนะเอานี้มาฝากด้วย ก็เริ่มการปักท็อตกันได้เลย ไปกัน คือบริเวณก็จะอยู่ประมาณนี้ ที่มอนชอบเกิด มานี่แหละ นี่ โอ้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  มาถึงก็นั่นเลยเลยโอ้ งั้นก็เอาสักหน่อยแล้วกัน โอ้ ลืมลืมลืม อยากได้มอดฟันมาจ้าว่างเลย โอ้ชุบ โอ้ชุบอุ้ย ไม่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  ไม่ได้ปักทอดเลยมัวแต่ไปทำอะไรก็ไม่รู้ ถ้าปักทอดนี้เสร็จผมจะให้ไปดูเลย เดี๋ยวตัดไปตอนทำเสร็จแล้วกัน และนี่คืออันสุดท้าย ไปไปดู สิ่งที่ผมอยากให้ดูกัน เดี๋ยวนะ เออโอ้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงนี่ไง เดี๋ยว ไปดูกัน ว่ามันคืออะไร อุ้ย ทางไหนวะ ทางทาง เบรกก่อน อุ้ยอุ้ย ทำไมเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ใช่เปล่า หรือว่ายังไม่ใช่วะ ก็จะไปต่ออีกนิดนึงนะอุ้ย โอ้ย นี่ไหนวะ เฮ้ย งั้นผมขอตัดไปตอนที่ อุ้ยอุ้ย ใกล้เช้าหนึ่งร้อยหรอ โอ้ยงั้นขอ อุ้ย เอาตรงนี้เลยกัน จริงทางมันต้องไปตรงนู้นต่อ งั้น อ่า อยู่ไหนเอ่ยพระอาทิตย์เอ๋ย เสียงไก่ขันเลยนะเมื่อกี้ แต่ว่ายังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ย อ่านี่เนี่ย จุดไอ้นั้น เช้าวันที่ อ่ะเฮ้ยยังสิบเก้าอยู่วะ ยังสิบเก้าอยู่วะ เร็วสิวะ เช้าวันที่ บลอ หนึ่งร้อย เย้หนึ่งร้อยแล้ว เย้ไม่ได้อดตูกันเลย นะ นี่อู้ อู้อู้ อู้ ดิฉันมีประกันชีวิตอะ อู้ อือหือ เต็มปากเต็มคำ ไม่ได้เตรียมน้ำเลย โอ้โหเต็มเลย อุ้ยอุ้ยลืมไปไม่ได้เอาถังน้ำมา เฮ้ย ไม่มี เฮ้ยเนี่ยอ๋อลืมไปนี่ จะขึ้นไปเอาบนนะ เนี่ยวะ นี่ปะ เออ นี่ให้ดูอะไร อ่า นู่น เฮ้ยเดี๋ยว นี่ นี่ นี่คือที่ฟาร์ม Enderman มีวงจร redstone ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ มาแล้วเหรอ โอเค กะจะเช็คขึ้นมาดูหน่อย นี่คือฟาร์มที่ทำเอง แล้วก็มีอีกฟาร์มหนึ่งนะ เดี๋ยว มีอีกฟาร์มหนึ่ง ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วอะ ง่ายๆไม่ได้ใช้งาน แล้วกลับก่อน มันอยู่ที่หมู่บ้านนั่นแหละ โอ้ เจ็บ นี่ ทางเขาทำ อยู่ตรงนี้ อ่า นี่นี่ เอ้ยเอ้ย โอ้ยนี่ เป็นทำด้วยผม <laughs> ทำเองกับมือ ไม่ใช่ดิ จะเรียกว่าที่ฟาร์มวิวกับมือดิ ใช่ใช่ นี่ เรียกเสียงได้ไหม นี่ ร่วงรถนี่มาตรงนี้ ก็จะตกลงมา ร่วงมาอย่างนี้ นี่ แต่ว่าซอมบี้มันตายก่อน อ่าเดี๋ยวนะ ไม่ได้ ลืมไปลืมไป ก็มีแค่นี้ที่ทำในหนึ่ง ในหนึ่งร้อยวันครั้งนี้ ก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็ แค่นี้แหละ โอ้ย แค่นี้แหละเด้อ ไป